สวัสดีครับเพื่อนๆครับสุดสัปดาห์แห่งการ long run ของพวกเรานะครับผมไปเจอเจ้าตัวนี้มาครับ แท้ นี่คือรองเท้า Super Trainer ตัว Secret ที่ผมไปเจอมาครับผมวันนี้เราจะมา เล่าถึงเจ้าตัวนี้ให้ฟังนั่นก็คือ Saucony Endorphin Trainer นะครับโหดูนะฮะ คือวันนี้ ต้องบอกตรงๆว่า EVO SL เต็มบ้านเต็มเมืองเลยซาดมองไปทางไหนก็เจอ EVO SL เต็มบ้านเต็มเมืองเลยซาดเจอโคตรหลายสีเลยโอ้โหเจอจนเอียนเจอจนเลี่ยนเจอจนอะไรเลยแต่เข้าใจได้รองเท้ามันดีนะยังไงแล้วมันแบบเราเลยอยากมองหาความแตกต่างนะฮะ ก็เลยไปเจอเจ้าตัวนี้มานะครับไปใส่ long run เพื่อใส่ long run มันเป็น Super Trainer คือดูมาสักระยะแล้ว และ ก็เลยแบบว่าเบื่อเบื่อเว้ยเจอแต่ EVO SL อะไรเงี้ยก็เลย ตัดสินใจ ไปจัดมาลองนะฮะเพราะว่าโอ้โหหลายสำนักหลายเจ้าหลาย ตำราหลายช่องหลายอินฟลูเอนเซอร์ก็คือเขาอวยเจ้าตัวโฟมตัวนี้มากนะฮะนั่นคืออิน คิอะไรนะเนี่ยอินคิดิรันอินคิดิรัน อินคิดิรันโอ้โหเนี่ยมีแค่นี้เองนะ มีแค่นี้เอง เชโดโคตรน้อย เชโดให้มาโคตรน้อยแล้วที่เหลือก็เป็นโฟม EVA ธรรมดานะฮะหนาแต่เท่านี้ อินคิดิรันมีอยู่แค่นี้เนี่ยให้ดูเส้นเห็นนะเห็นเส้นไหมฮะ นะครับก็เลย เอาไงอยู่วะในใจคิดดีจริงวะแม่งเหมือนรองเท้า Supersport นะ <laughs> ทุกคนเคยเข้า Supersport ใช่ไหมสีประมาณนี้นะสีเขียวประมาณนี้ตัดด้วยดำขาวเฮียแม่งตอนแรกแบบเฮียรองเท้าแม่งเหมือน Supersport เลยว่ะแม่ง หน้าตาโคตรแย่พูดตรงๆคือหน้าตาโคตรแย่ นะหน้าตาโคตรเชย โคตรโบราณ แม่งไม่สวยอะเอาง่ายๆคือไม่สวยอะราคาป้ายคือ 6,690 บาทนะครับสำหรับ Super Trainer ค่ายนี้มีแผ่นนะครับมีแผ่น Speed Low นะฮะ ของขึ้นชื่อของค่าย Saucony นะครับผม ชื่อแบรนด์เรียกยากเหลือเกิน feeling ในการวิ่งต้องบอกว่า โห คือแบบว้าวอะ เดี๋ยวให้ดูก่อนคือมันมีความนุ่มนะฮะมันให้มาแค่นี้ก็จริง นิดเดียวเองอะแต่แบบ พอวิ่งช้าวิ่งอะไรเงี้ยมันนุ่มอะเราสัมผัสได้เลยว่ามันเหมือนเรามีโช้คที่มันนุ่มเข้าไปเงี้ยบึ๊บบึ๊บบึ๊บ support ในการวิ่งของเราอะนะครับมันอย่างเงี้ยโอ้ แล้วถ้าเราออกแรงหน่อยอยากจะเพิ่มความเร็วอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะเจอความ firm ของโฟม EVA ของเขานะครับ ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าโฟม EVA หรือเปล่าโฟม EVA แหละโฟมแล้วกันนะ โฟมแล้วกัน ที่หนาอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้คือโฟมตัวท็อปของเขาที่อยู่ใน super shoe ของค่ายอินคิดิรันเนี่ยคือมันนิ่มวิ่งไปได้เรื่อยๆสบายสบายเลยนะให้ดูนะผมลงเต็มเท้าได้สบายสบายเลยแล้วพื้นก็หนามากมีความทนทานมากวันนี้วิ่งไปทั้งหมด20กว่าโล นะครับดูพื้นดิครับ โอ้โห เหลือแบบเต็มเต็มอะ แบบ ถ้าเป็นนักมวยต้องบอกว่าสังเวียนนี้ไร้แผลโอ้โหสุดยอดโอ้โหช่างเปรียบเทียบ <laughs> หน้าตาแม่งเฉยที่ผายเลยถ้าทุกคนแบบไปเจอมันวางอยู่ในชั้นอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมจะหยิบมันมาซื้อจริงๆหรอวะ เนาะแต่ ที่ผมซื้อเนี่ยเพราะว่าผมมาจับคู่กับเจ้าตัวนี้ไง นี่ตัวท็อปของค่ายนั่นคือ Endorphin Elite 2 เห็นไหมฮะ น่าใส่นะ น่าใส่ไป งาน ATM ปลายปีสีเข้ากับธีมงานพอดีเลย แล้วช่วงนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะฮะเป็น super shoe ที่แม่งโคตรคุ้มค่าในราคาที่กำลังลดอยู่ตอนนี้ 6,000 กว่าบาทปะ ผมแนะนำนะ เท่าที่ใส่ super shoe มาในปีนี้ตัวนี้ดีที่สุดไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ไม่เชื่อไม่เป็นไรผมจะได้ใส่ของผมคนเดียวไม่ซ้ำใครไม่โหลนะฮะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ 6,000 กว่าบาท super shoe ที่ดีที่สุดในตอนนี้ นะส่วนตัวผมนะ super shoe ที่ดีที่สุดในตลาดที่กำลังวางขายอยู่ตอนนี้ถ้ายังไม่นับพวกโตเกียว ASICS โตเกียว ตัวสกายตัวปารีสเอ้ยไม่ใช่ตัวปารีสตัวเอตัวสกายที่ยังไม่ออกนะตัวนี้คือดีที่สุด นะครับ ในตลาดตอนนี้ที่เคยลองมาเลย ก็เลยเกิดมาเป็นการจับคู่นี่เพราะว่าถ้าใส่อันเนี้ยทุกวันซ้อมอะมันโอ้โหใครบ้าใส่ super shoe ซ้อมทุกวันเสียดายพื้นรองเท้านะก็เลยไปเอาเจ้าตัวนี้มาสีเหมือนกันเลยฮะ ก็เลยจับคู่เป็นเซตกัน กั้นใจซื้อมากเพราะว่าหน้าตามันแย่มาก <coughs> โอ้โหหน้าตาเชยอะให้ทุกคนแบบพินิจพิจารณาเฮ้ย นี่มันแบบ รองเท้าเด็กหัดวิ่งอะ การดีไซน์อะผม พูดตรงๆนะแบบไม่ได้บูลลี่เชยต้องเรียกว่าเชยเลยเรียกหน้าตาโบราณกว่าใครเพื่อนเลยคุณไปดู Super Trainer ของ Mizuno หรือ Super Trainer Adidas Boston เงี้ยโอ้โหสวยยิบผายนะฮะหรือ Superblast 2โอ้โหโคตรเท่เลยยึกยักยึกยักอย่างกับรถสปอร์ตแล้วดูเจ้านี่ดิ บะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเนี่ยบุมานิ่มอะไร แต่ พอใช้จริงอ่ะ มันสวนทางกับหน้าตามันเลยอ่ะ มันอารมณ์แบบว่า เฮ้ย ถึงหน้าตากูไม่ดีอ่ะ แต่แบบประสิทธิภาพกูดีมากนะ มันดีจริงๆครับ เวลาวิ่งช้าก็สบายได้รับความนุ่มของ อินคิดิรันที่ให้มาแม่งแค่เนี้ย ให้มาแม่งแค่เนี้ย แล้วเทียบกับ บอสตัน ที่ให้โฟมตัวท็อปมาตั้งเท่านี้ ไม่ได้มีความนุ่มเลย แต่เปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามัน character ใคร character มันนะฮะ <coughs> แต่เนี่ย เลยไม่แปลกใจไง ที่มันแบบ super shoe ของมันที่จะมีความแบบนิ่มนิ่มขนาดเนี้ย แต่เวลาออกแรงมันเหมือนแบบเทคโนโลยีหมวกกันน็อกเลยอะท่านผู้ชมครับ ที่ถ้าเราโดนความเบามันก็จะนิ่ม มันก็จะนุ่ม แต่ตราบใดที่มันได้รับแรงกระแทก มันก็จะแข็ง มันเหมือนเทคโนโลยีหมวกกันน็อกครับ ซึ่งมันมาอยู่ในรองเท้าวิ่ง ซึ่ง Saucony ทำได้สุดยอดมากๆนะฮะ สวนทางกับหน้าตามากๆเลยอะ นั้นทุกคนก็ลองให้โอกาสเขาหน่อยนะ ถึงหน้าตาเขาจะไม่ดีแต่แบบว่า จิตใจเขาดีมาก เขาหล่อมากนะครับ ถ้าใครไม่ยึดติดกับหน้าตา โปรไฟล์นะครับ ให้ดูที่นิสัย ผมว่าเจ้าตัวเนี้ย ตอบโจทย์สำหรับ long run ของทุกๆคนมาก แต่ถ้าให้เลือกได้ ผมขอสวยก่อนดีกว่านะครับ ประสิทธิภาพใครจะไปสนวะ ถ้าใส่แล้วรอถ่ายรูปสวยอะไรเงี้ย ผมพอแล้วอะไรเงี้ย อัน นี้ส่วนตัวนะ ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ แล้วก็ พอความทนทานไม่ต้องพูดถึงเลยดี ดีมากๆ แล้วให้ดูแผ่น soft บ้า หนาจัด หนาแล้วนุ่ม หนานุ่ม ช่วยทำให้นุ่มเข้าไปอีก ใส่สบายเท้าเป็นที่สุดนะครับผม การระบายอากาศนี่ทำได้ดี แห้งไวด้วยนะ ผมแค่เอาไปผึ่งลมแป๊บเดียวนะฮะ หลังจากไปลองรันมาเปียกโซกเลย เอาไปผึ่งลมมาวันนี้ฝนตกเลยนะ ไปผึ่งลมมาไม่กี่ชั่วโมงก็ มีความแห้งแล้ว นะครับ หน้าตามันเชยอะดีไซน์มันเชยจริงๆ ถึงแม้เขาจะพยายามเพิ่ม detail อะไรต่างๆเนี่ยมี texture หมดนะฮะ ตรงจุดๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบสกรีนโง่ๆนะ มี detail มี texture เขาพยายามทำให้มันมีนู่นมีนี่อะแต่โดยรวมแล้วหน้าตามันแย่ แต่ประสิทธิภาพการวิ่งเนี่ยสนุกมากนะครับ ให้แผ่น Speedroll มาแค่ครึ่งเดียวนะ ไม่ได้ให้มาเต็มแผ่นนะครับ อันนี้ผมก็ไปฟังของไอทีอะผมก็ไม่เคยรู้หรอกข้างในมันมีอะไรนะครับ การวิ่งเนี่ย ถ้าวิ่ง long run ใน pace ที่เหมาะสำหรับคู่นี้นะ 5 ครึ่งถึง 6 ครึ่ง สบายมาก โคตรโคตรน่าไปมาราธอนเลยอะ เดินก็ได้ มั่นคงก็ได้ผมว่า ถ้าใครเป็นสายเล่น weight training ด้วยอะเอาไปเข้าฟิตเนสได้เลย เพราะว่ามันมีความมั่นคง มันมีความมั่นคงมากๆนะครับ คือคุ้ม คุ้มจริง แล้วตอนนี้ลดอยู่เหลือประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทสำหรับแฟนๆ Saucony ผมว่าควรมี แต่ถ้าคุณไม่ใช่แฟน Saucony ผมว่า ไม่ ไปนีโอวิซ่าหรือไปอะไรก็ได้คุ้มกว่า แต่เนี้ยที่ผมซื้อเพราะว่าผมเป็นคอลเลกชันเฉยๆ เอามาซ้อมเพื่อใส่เจ้าตัวนี้อะไรเงี้ยทำความคุ้นเคยทำความคุ้นเคย ทำความคุ้นเคย <laughs> เราไปกันแบบ real ๆ <laughs> กับ Incredirun โฟมของมันอย่างเงี้ย ซึ่งก็คุ้มเงินนะ คุ้มเงิน มันน่าใช้จริงๆตัวเนี้ยมันน่าใช้แต่มันไม่น่าซื้อนะฮะ เพราะว่ามันเชย แต่ประสิทธิภาพโดยรวมแล้วมันคือรองเท้า long run ที่ดีเลยอะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเร็ว มันก็ตอบสนองความ firm ให้ได้นะครับ เคยวันนี้เป็นวันชิลมากเลย แต่ก็แอบกดไปที่ pace 5ต้นๆนะครับ ก็ทำได้ดี ไม่ล้าขาไม่อะไรเลยวิ่งจบมาแบบว่าชิลๆดีๆสดใสแรงเหลือๆเลย วิ่งช้าช่วงที่ พยายามลด heart rate อย่างเงี้ย รองเท้าก็คงความเร็วได้ดี และ ข้อสังเกตขึ้นของคู่เนี้ยคือเวลาวิ่งอะเรียกว่าข้อเสียหรืออะไรก็ได้ ส่วนตัวที่ไม่ชอบนะ มันเสียงดังเว้ย มันวิ่งมันจะดังบบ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 อย่างเงี้ย ทำเหมือนปะวะ <laughs> เสียงแม่งโคตรดังเลย เสียงแม่งดังบบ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 อะไรเงี้ย โอ้โห เสียงดังไปไหนน่าจะเป็นด้วยการที่มันออกแบบแบบซี่ร่องโฟมอย่างเงี้ย แล้วเวลามันกระทบกับพื้นมันจะได้ยินเสียงแบบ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 มันก็แบบอารมณ์เหมือนแบบคุณขับรถแว้นท่อดังอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสียงโคตรดังเลย <laughs> แต่วิ่งดีวิ่งสนุกครับ วิ่งชิลๆหรือถ้าคุณวิ่งช้า pace 7ในวันที่คุณอยากจะ ลองอะไรนะ ลอง LDS เหรอ ลอง slow LSD ลอง slow distance โอ้ยวิ่งยาวๆแล้วกัน เอาเราไปแบบไทยๆนะ เราไม่เอาศัพท์อะไรยุ่งยาก เอาคุณอยากจะวิ่งยาวๆช้าๆอะไรอย่างเงี้ย pace 7 pace 8 pace 9ก็ตอบสนองได้ดีนะครับ โคตรน่าใช้ อารมณ์เป็นว่าแบบเป็น ตัวละครลับ เป็นรองเท้าลับ ที่ผมมองว่าคนใส่น้อยอยู่นะ คนใส่น้อย แล้วมันเชย แต่มันถ่ายรูปขึ้นอยู่นะ เวลาไปอยู่กับรูปเท้าเราแล้วเวลาถ่ายรูปมันก็โอเคมันก็สวยอยู่นะครับ แต่แค่ มันไปอยู่บนชั้นแล้วมันสู้แบรนด์อื่นไม่ได้ แต่ถ้าให้เลือก ผมก็อย่างที่บอกถ้าคุณไม่ได้ใช้แบรนด์ Saucony นะ แล้วคุณจะมาซื้อเจ้าตัวเนี้ย เดียวๆไปใช้เลย ผมก็มองว่ามัน ข้ามไปดีกว่า ไม่ตอบโจทย์คุณหรอก แต่ถ้าคุณใช้ Saucony อนาคตคุณจะไปใช้ตัว Pro 5 ตัว Speed 5 ตัว Endorphin Elite อย่างเงี้ย ผมว่า ควรต้องมีใช้ตัวเนี้ย คุ้มเงิน คุ้มเงินนะครับ คุ้มเงิน แต่ก็ต้องทำใจกับหน้าตามันหน่อย มันเชยจริงๆนะครับ เรื่องไซส์ใส่ตรงไซส์ได้นะ ใส่ตรงไซส์ได้เลย ต่างจากเจ้าตัวนี้ที่ต้องเพิ่มครึ่งไซส์นะครับ จากไซส์จากเท้าจริงนะครับ จากเท้าจริงก็จะเป็นบวก 1.5 จากเท้าจริงอันเนี้ยใส่ได้ทั้งบวก 1 ถึงบวก 1.5 แต่ที่ผมเลือกมาคือผมเลือก 1.5 เพราะว่าผมกะเอาเจ้าตัวเนี้ยมาวิ่งแบบช้าๆ ไม่ได้ทำความเร็ววิ่งไกลๆ สบายๆ ไม่ต้องรัดเผื่อเท้าขยายเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเผื่อมา การเลือกรองเท้าของผม ถ้าคู่ไหนผมจะใช้สำหรับแบบวิ่งสบายๆ วิ่งยาวๆ half ซ้อม half อะไรอย่างเงี้ย โดยไม่สน pace ไม่สนอะไร ผมก็จะเพิ่มมากเป็นพิเศษหน่อย เพราะผมว่าเน้นสบายๆ อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ ไม่ต้องรัด runner loop เลยอะคู่นี้ผมเผื่อมาเหลือเยอะนะ ไม่ต้องรัด runner loop ตรงเนี้ย ผูกธรรมดาอย่างเงี้ย ส้นก็ไม่หลุดไม่อะไร ก็ดีนะฮะ ก็ทำได้ดี การระบายอากาศนี่ทำได้ดีเลย ก็คือว่า เป็น ผมว่าถ้าใครได้ลองนะ ผมมองว่าคุณอาจจะชอบจริงๆ คู่นี้คุณอาจจะชอบจริงๆ เพราะว่า มันทั้งนุ่มทั้ง firm มันพอดีมากๆ มันพอดีมากๆ ถ้าคุณวิ่งช้าคุณได้ความนุ่ม แต่ถ้าคุณจะเพิ่ม pace เพิ่มความเร็ว คุณจะได้ความ firm บวกกับความนุ่มที่มันพอดีเว้ย ซึ่งมันเป็นรสชาติที่กลมกล่อม มันอาจจะ มันกลมกล่อมอะบางคนอาจจะชอบกินเผ็ดกินเปรี้ยว บางคนอาจจะชอบกินหวาน บางคนอาจจะชอบกินจืดอะไรนึกออกไหมฮะมันจะไม่สุดสักทางเว้ย มันจะกลมกล่อมละมุนมากนะครับ ถ้าใครได้ใช้ผมว่าชอบนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะใช้คุณต้องผ่านด่านการซื้อของมันก่อน ซึ่งมันผ่านยาก มันผ่านยากจริงๆจริงๆมันผมไม่เคยแม่งมองอยู่ในสายตาเลยอะถ้าผมไม่ใช้เจ้าตัวเนี้ยจริงๆ ดังนั้นแฟนๆ Saucony ควรมีนะฮะ ควรมี แต่ถ้าใครอยากจะเข้า มาทดลองแบรนด์ Saucony แล้วอยากจะทำความรู้จักกับโฟมตัวใหม่ของมันเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อมาใช้ได้คุณชอบแน่นอน ผมการันตีว่าคุณชอบแน่นอนนะฮะแต่คุณก็ต้องรับกับหน้าตามันให้ได้ แล้วก็เสียงที่มันดัง บบ บบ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 ตอนวิ่งนะครับ โอ้โห เสียงน่าเกลียดน่าเกลียด ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวเปล่านะ ใครใช้แล้วเป็นนี่บอกหน่อยนะ <laughs> วิ่ง5ครึ่งถึง6ครึ่งสบายสบายเลยครับ เจ้าตัวเนี้ย โหเป็นรองเท้าที่แบบว่า ความรู้สึกบอกว่า เฮ้ย คู่นี้แม่งน่าใส่เป็นมาราธอน วิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน แล้วก็ถึกทน มันเป็นรองเท้าเมกานะใช่ไหมเออเป็นรองเท้าเมกา มันเป็นอารมณ์เหมือนคุณขับรถ Mustang นะครับ ที่มันมีความใหญ่เถอะทะ Ford Ranger Raptor ที่มันใหญ่เถอะทะ อะไรอย่างเงี้ยครับ มีความหนักๆแต่ไหลๆอย่างเงี้ย เออ มันสไตล์อเมริกันอะผมก็ไม่พูดไม่ถูกอะผมมันชอบรถไง ก็เลยแบบเปรียบเทียบกับรถซะเยอะ สไตล์อเมริกันเลยครับ สไตล์อเมริกันจ้าจ๋าเลยอะ ก็โห ถ้าลองแล้วชอบแน่นอน แต่คุณอย่างที่บอกครับ คุณต้องผ่านด่านหน้าตามันไปให้ได้ก่อน แต่ถ้า คุณอยากจะให้โอกาสมองผ่านข้ามไปโดยไม่ตัดสินที่หน้าตานะครับ แล้วไปดูกันที่ประสิทธิภาพกับ จิตใจของเขาต้องบอกว่าตัวเนี้ย ทำได้ดีมากๆ แต่ส่วนตัวผม เลือกความสวยไว้ก่อน นะฮะคุณไปเลือกเอาเอง คุณจะเอาใช้แล้วดีหรือใช้แล้วสวย แต่ก็อย่างที่บอกเตือนไว้ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ Saucony ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากจะมาลองสัมผัสแบรนด์ Saucony ผมว่าคุณต้องลองตัวเนี้ย ราคาพอๆกับ Triumph 23ที่เพิ่งเปิดเลยปะแต่สเปค Triumph ผมไม่รู้นะ แต่เจ้าตัวเนี้ยให้โฟมตัวท็อปมา เออ แต่ผมมองว่าไม่พอนะ เจ้าตัวเนี้ยแม่งพอนะ ถ้าใครชอบหน้าตามันแล้วคนอยากลอง ไม่จำเป็นจะต้องไปเริ่มที่ Triumph 23นะครับ ส่วนตัวผมนะแฟนๆ Triumph อย่าว่าผมนะ แต่ผมมองถึงแบบถ้าคนที่จะต้องหยิบเงินขึ้นมาจ่ายแล้วซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งนะฮะ ผมว่าถ้าคุณไปเริ่มจาก Triumph แล้วคุณขยับมาตัวนี้ แล้วคุณจะไปใส่ super shoe เพื่อซ้อมตัวนี้ ผมว่าแม่งเสียตังค์ซ้ำซ้อนนะครับ ผมว่าตัวนี้ทำได้ดีทำได้หมดทุกอย่างเลย เดินก็ได้ Recovery ก็ดี เข้ายิมฟิตเนสเล่น weight training ก็ได้ เพราะว่า drop มันก็ไม่ได้สูงมาก แล้วมันก็มีความมั่นคงนะครับ ก็คือ เริ่มที่ตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเริ่มที่ Triumph คุณจะวิ่งช้ารองรับหมดอะไรหมด แล้วก็มีความทนทานนะครับ แต่เหมือนว่าหน้าตา Triumph มันสวยกว่ามันสวยกว่า แต่ถ้าคุณจะไปต่อยอดอะ ไป Speed 5ไป Endorphin Pro 5ผมว่าเริ่มที่ตัวนี้เลย ราคาก็ลงมาจาก 6,900 แล้วเหลือแค่ 4,000 Triumph คุณอาจจะได้ 3,000 ไปปลายบ้าง แต่ Triumph มันโอ้โห Recovery จ๋านะ support จ๋าเลย แต่ผมมองว่า ตัวเนี้ยก็ support จ๋านะ แล้วถ้าคุณใช้ไปเรื่อยคุณวิ่งเก่งขึ้น คุณก็ทำความเร็วได้ คุณสามารถเอาทำ sub 1 ได้เลย อันเนี้ย เออ ถ้ากดหน่อย ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วย วิ่ง5ครึ่งสบายๆเลยตัวเนี้ย สบายมาก5ครึ่งอ่ะ5ครึ่ง5:40ถึง6ครึ่งอ่ะ ถ้าคุณอยากจะลด heart rate หรือคุณไปวิ่ง7 8 9ก็ยังได้นะครับ มันใช้แล้วชอบ เป็นตัวที่ใช้แล้วชอบ ตามสโลแกนเลยครับ น่าใช้แต่ไม่น่าซื้อ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาในไลน์ของ Saucony ผมว่ามันควรใช้ แต่ถ้า คุณ ไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ได้คิดจะใช้แบรนด์นี้อะไรเงี้ย ก็ฟังคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเป็นข้อมูลไปละกันนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะ confirm เลยก็คือโฟม Incredirun ให้จับตามองไว้ดีๆนะครับ โคตรดีเลยครับ โคตรดี ดีมากๆ เป็นโฟมที่ดีมากๆ แล้วก็แบรนด์เนี้ยทำได้ทน ทนมากๆนะ ผมก็เพิ่งมาใช้ แต่คือมองไว้นานแล้ว แต่แบบว่าโอ้ ทำได้ดีนะครับ และฝากไว้ด้วยสำหรับตอนนี้ราคาดีมาก เดี๋ยวสีใหม่จะมา ถ้าใครอยากจะหารองเท้าสักคู่เพื่อใช้ในงาน ATM ปลายปี สีนี้ตอบโจทย์เลย รุ่นนี้ตอบโจทย์ ใครลงทำเต็มตัวเลย แล้วก็เป็น super shoe ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมใช้มาณเวลานี้ปีนี้นะครับ แต่แนะนำก็อย่าไปซื้อเยอะนะฮะ เดี๋ยวคนใส่เยอะแล้วมันไม่เด่นนะฮะในงาน ATM เดี๋ยวผมจะใส่แล้วแบบคนใส่เยอะมันไม่เด่น อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะฮะ วิ่งดีใช้ดี น่าใช้แต่ไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะฮะหน้าตามันประมาณเนี้ย วิ่งไปก็เสียงดัง
บบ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 บ